ครับเทคนิคในการผสมปูนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ เอาปูนผงนะครับ มาละลายน้ำก่อน ในกระบะปูนนะครับ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ทรายใส่หินนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ ง่ายต่อการปฏิบัติงานนะครับ น้ำปูนที่เราใส่นะครับ เวลาเราผสมจะให้เยอะเกินไปนะครับ ให้เนืดๆพอดีนะฮะ ถ้าใส่มากเกินไปเวลาเราใส่ทรายมันจะผสมยากนะครับ มันจะเกินความพอดีในอัตราส่วนนะครับ ใส่ประมาณนะครับ ให้เนืดๆพอดี ผสมน้ำปูน เหลวเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ก็นำทรายมาใส่นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ผสมทรายกับน้ำปูนให้เข้ากันนะครับ หนึ่งในการผสมนะครับก็ ดึงน้ำปูนนะครับมาใส่ทรายนะครับ ดึงน้ำปูนมาใส่ทรายถ้าเราใส่หินก็ดึงน้ำปูนเข้ามาใส่หินต่อนะฮะ เทคนิคง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องใช้แรงมาก ใส่หินนะครับหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ เอาน้ำปูนมาใส่นะครับ เทคนิคง่ายๆ เวลาใส่หินแล้วครับก็ดึงน้ำปูนเข้ามาใส่หินนะครับ ดึงมาใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างนี้ก็ตักเทราดเลยนะครับ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะครับ เทพื้นปรับปรุงบ่อเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็แห้งนะฮะ ก็ มาเทสดู ระบบบำบัดน้ำที่ดีในบ่อปลาก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณภาพน้ำก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมผลผลิตนะครับ ให้ผลผลิตมีความสะอาด ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจนะครับ อันนี้ก็คือระบบบำบัดน้ำ ในบ่อปลานะครับ